สวัสดีครับ พี่น้องครับ
ได้เสียเบียดเสียบ้างหัน
ไปยังเที่ยวไปทิศเลย นี่พาไป ไปยังครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
หาเบ็ดหาปลาหาเบ็ด
ไอ้หนุ่มรีสอร์ท กักรีสอร์ท สิพาไปว่าหว่านแหครับวันเนี้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ สูบยาปิดๆ ความคิดธรรมะ <laughs> เห็นหรอครับว่า ไปไป รวมทีมงานครับ งานบ่มี ฝนตกดีหลาย
วันนี้ตกไงนะ
เอา คือว่าเอาขวดอหย่างใส่ก่อน
โอ้ ได้สองที
ได้สองตัว กูไปกินน้ำหั่น น้ำคือบ่ใสวะ ฝนก็ตกเลย เอา
ให้กุ้งนะ
เส
เบ็ดไฟต้นน่ะ เบ็ดไฟยี่ เบ็ดไฟแล้วเนาะ
มันกินอยู่บ่กัก บ่โกงดอก ตั้งทีวีอยู่ กาดครับ หลังฝนตก เดี๋ยวต้อง โอ้ ไปต้มมาม่าดีเถอะว่าย้อนผักบุ้ง <laughs> สุกี้ใส่ไข่นะ โอ้ สุดยอด ไหลแหครับ ขาดบ่ละแห ปาไป บาทเดียวรู้เรื่องบ่เนี่ย บาทเดียว
มีวันพระเลยครับ เขาต้อง
วันพระเต็มมื้อเนี่ย ครับ ปู่เอ้ย มันมัน มันมัน ปวด ฮึบ เฮ้ย
ลงงุ่มดิ
จังได๋ อันยังบ่ลงนี่ เผา <laughs> จมดินอยู่นี่ นี่ได้ปลาบ่นี่
โทรไปดูก่อนสิ
อย่างแซ่บๆ เนาะ หมานยืนบ่เมื่อคืนน่ะ ฮะ ไม่หมานพอตัว ก็เหลือ ยังของหินเด้
กินไร
บักหอยเอามาปล่อยบักไหลเลย เอ้โห บักหอยอยู่คลองยาวน่ะ ปล่อยบักไหลน่ะ เอาที่มื้อนั้นเด้ที่ยายแดงเอามาปล่อยนั่นเด้ ว่ามันกะละมังหนึ่งพุ่นตัว จานบอยอักหน้ารถอย่างเดียวแต่จานบอยอะ จักอีหยังเนาะ คนเนี่ย บรรยากาศที่บ่อยากเฮ็ดหยังเลย โอ้ เห็นตัวแล้วหนึ่งตัว เรือหยัง ฮะ เห็นหัวโผล่มาสอง เที่ยเดี๋ยวรู้เรื่องปะเนี่ย โอ้ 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 ว่าชั่ว มาทาน มาทาน
โอ้ เริ่มอ้วนแล้วตัวนี้
อ้วนไป ผมก็ว่า <laughs> ปีที่แล้วมันก็ตัวนี้ดิ ตอนพ่อใหญ่หนูมาหา
จำนี่แหละ
ได้กี่ตัว ที่ไม่ได้ของห่มพอดีเต้เนาะ ที่ไม่ได้ถืออันนี้แรงของห่มบ่ โอ้ ถือว่าหมานครับ ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว <laughs> หวดอ่ะ โอ้ ได้ปลาแล้วครับ พาไปย่างเด้อ เท่านี้ก่อน ตอนกระบวนการตอนวัน
น้องบ้านมันโดดแล้ว มันมาอยู่ เดี๋ยวเอากล้อง
ลองตัวเขาว่ามันกันน้ำได้
มันกินเลย
มึงจับกันน้ำดิ
เนี่ย จากเม็ดนี่แหละ เอาหน่อย เอาหน่อย
โอ้ย ไปลงครับคุณอ่ะ ไปลงนะพูน มันโต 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 มันโต
ตัวควักกวนคนนี่แม่ พอเฮ็ดงานไปเนี่ย
ยังยากอยู่
นั่นละ ลงนั่นละ ออกจากนี้ไปอยู่นั่นเบิดละที
กินเบิด หนีมากลางเบิดเหรอ <laughs> ชวนเลย จำสี
โอ้ย หว่านแหไปตัว
เสียสบานเนี่ย โอ้ย